ในวันนี้ที่มีแต่ฉัน ฟังเพลงรักอยู่เพียงลำพัง มีใครบ้างไหมที่ทำเหมือนกัน และในวันนี้ที่มีแต่ฉัน หวังที่จะตามหาใครสักคน มีใครบ้างไหมที่ตามหาฉัน มองดูบนถนน เจอตาคู่ที่เดินจับมือ มองดูออกไป มีแต่ภาพของคนรักกัน ไม่รู้ว่าเธออยู่ไหนตรงที่ใด ต้องตามหาอีกนานเท่าไรเธออยู่ไหนใครสักคน คนที่เหงาเหมือนฉันเช่นกันไม่ได้ขอสิ่งอื่นมากมายแค่เพียงใคร ที่เคียงข้างกายอยู่ตรงนี้เดียวดายกับฉัน โดดเดี่ยวด้วยกัน และในวันนี้ที่ฟ้าสดใส
หากว่าฉันได้พบกับเธอที่ฝัน
เราจะทำความเหงาหายไปพร้อมกัน มองดูบนถนน เจอแต่คู่ที่เดินจับมือมองดูออกไป มีแต่ภาพของคนรักกัน ไม่รู้ว่าเธออยู่ไหนตรงที่ใด ต้องตามหาอีกนานเท่าไร เธออยู่ไหนใครสักคน คนที่เหงาเหมือนฉันเช่นกันไม่ได้ขอสิ่งอื่นมากมายแค่เพียงใครที่เคียงข้างกายอยู่ตรงนี้ เดียวดายกับฉัน โดดเดี่ยวด้วยกัน มองดู บนถนน เจอตาคู่ที่เดินจับมือ มองดูออกไป มีแต่ภาพของคนรักกันไม่รู้ว่าเธออยู่ไหนตรงที่ใด ต้องตามหาอีกนานเท่าไร เธออยู่ไหน ใครสักคน คนที่เหงาเหมือนฉันเช่นกันไม่ได้ ขอสิ่งอื่นมากมายแค่เพียงใครที่เคียงข้างกายอยู่ตรงนี้ เดียวดายกับฉัน โดดเดี่ยวด้วยกัน เดียวดายกับฉัน โดดเดี่ยวด้วยกัน โอ้
โอ้โห เฮ้ยมันมากเลยอ่ะ เฮ้ยอะไร
เพื่อนอย่าเว้ย
อะไรนี่พูดอยู่ Impact Arena สวัสดีครับ Getsunova กับเพลงโดดเดี่ยวด้วยกัน
โอ้โดดกระจายอ่ะ
อะไร เขามันมากไปอยู่
เปิดว่าแจ็คเจอฟันแล้ว
เจอแล้วดีใจเลยพี่
แล้วฟังเพลง Getsunova เข้าไป
ใช่ยิ่ง
ตามไปรวมตัวกัน
กระโดดน้ำไหลจนไฟจะช็อตตรงนี้
โอ้ยตาย
เพลงมันมากจังหวะดีมาก
สุดใช่เอาอย่างนี้ให้แต่ละคนแนะนำตัวเองดีกว่า เห็นว่าเป็นแบบทายาทนักธุรกิจกันด้วย
ใช่มาทางนี้เลย
ครับผมโน้ตครับผมเป็นมือกีตาร์ครับ
ครับ
สวัสดีครับไปครับผมตีกองครับ
ไป
สวัสดีครับเนมครับร้องครับผม
สวัสดีครับนาทีครับกีตาร์ครับ
ค่ะไม่สบาย
หายใจออกไหมเราหายใจออกไหมเรา
มันเป็นสไตล์ของพี่นาที
นาทีหายใจออกไหมถามสิ
หายใจออกครับ
ค่ะแต่ละท่านเนี่ยเป็นทายาทนักธุรกิจด้วยคุณเนมนี่เป็นทายาทของ S&P ใช่ไหมคะ
ครับผมครับ
คือ
ใช่
ทายาท
ทำไมคุณจะขอบัตรกินฟรีเขาไง
ส่วนลดมีไหมพี่ผมโหลดเพลงพี่ทุกครั้งครับ
ได้เลย
ไกลแค่ไหนคือใกล้
ทำไมวันนี้ไม่เอาไอ้เจลลี่ที่ใส่ที่ S&P มา ชอบกินไหม
เดี๋ยววันไหนเรามาเปิดสาขาใกล้ๆนี้เลยครับ
เราเป็นลูกค้าประจำนะ
ประจำของพวกเราเนาะ
วิ่งงานก็เยอะเนาะไม่ควรจะขอเขาอย่างนี้ง่ายๆเนาะ
ขอได้ก็ขอมาช่วงนี้
คุณโน้ตนะคะคุณโน้ต
คุณล่ะ
ครับผมโน้ตครับก็ที่บ้านก็ทำพิมาโกอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอ้ยอยากได้ทอง ซื้อทองแถมทองนะ
เอางี้พี่เอาทองมาไหว้อาม่า
ได้เลยครับ
เรานี่ชอบอะไรเหลืองๆเนาะ
ทองไงไม่ชอบเหรอเสียทองดี
รับช่อแถมทอง
ก็โดนหลอกเลย
นี่คุณไปอ่ะคุณไป
คุณหลับเป็นทายาทซาลาเปาที่ไหน
อ๋อ
เอาเลย
ทานสักลูกไหมครับที่บ้าน
อะไรมาสิ
ทำเสื้อผ้าครับ
อ๋อเหรอ
ผลิตเสื้อผ้าครับ
แต่ก่อนอ้วนกว่านี้ใช่ไหมพี่ตอนนี้ลงแล้ว
ใช่ใช่ครับ
เห็นไหมเขายังลงเลย
สุขภาพ
ทำเคล็ดลับเลยแจ็ค
นี่หุ่นลงไปเลย หน้ายังไม่ลงเลยนะเรา
ลงยาก
มือเขาหนักนะมือเขาหนักนะ
คุณนาทีคะ
ครับก็เครื่องดื่มชูกำลังครับ
ชูกำลัง
ดื่มทุกวันบอลผมก็เชียร์เขาสระบุรี คนไม่รู้แต่คนไม่รู้
คือคุณอยากจะได้ทุกอย่างปัดโกงปัดปีอะไรคุณ
นี่จะบอกนะยืนตรงเนี้ยแล้วปิดหน้าแล้วพูดแบบโอ้โหคือดูน่ากลัว
ไม่รู้ว่ายืนหลับ
ไม่มันเท่มันเป็นสไตล์สไตล์ไม่เข้าใจอีกแล้ว
คือใส่อย่างเงี้ยยืนหลับเราก็ไม่รู้ไงเธอต้องตื่นนะ
ไม่แต่พูดถึงเพลงเขาหน่อยดีกว่าเมื่อกี้ที่แจ็คกระโดดจนน้ำหนักลดอ่ะ
ชื่อเพลงโดดเดี่ยวด้วยกัน คือตอนนี้เนี่ยติด top 10 นะฮะ ดาวน์โหลดที่มากที่สุดใน iTunes ด้วยนะครับ จริงแล้วเพลงนี้เขียนเสร็จตั้งแต่ 3 ปีที่แล้วทำไมเพิ่งมาปล่อย
จริงๆ เพลงนี้นี่เขียนมาตั้งแต่ตอนไกลแค่ไหนคือใกล้ครับเพลงนี้คือเพลงที่ 2 ที่เขียนหลังจากนั้นเลย แต่ด้วยความที่ตัวเนื้อความมันมีการ featuring เกิดขึ้นเนี่ยมีเสียงผู้หญิงเข้ามาใช่ไหมครับเรารู้สึกว่าเดี๋ยวตัววงอะปล่อยไปเพลงตัววงมันจะยังไม่ชัด อยากให้แบบผ่านมาสักพักหนึ่งก่อนแล้วค่อยเนี่ยมีการ featuring
สักพักหนึ่งคือ 3ปีเลยทีเดียวนะฮะ
3ปีผ่านมาครับผม
ที่6นี่ไงนี่ไง
ไม่แต่พอมาปล่อยตอนเนี้ยมันคือช่วงจังหวะแบบกำลังดีเลย
peak เลยอ่ะจังหวะกลองอะไรกีตาร์โอเคลงตัวแหละแต่กีตาร์กับเบสโอเคนะ
อ้าวร้อง
ไม่คือจะพูดอะไรต่อ
คุณจะพูดอะไร
จะพูดเพราะว่า เพลงที่เขาร้องนะครับโดดเดี่ยวแต่ทั้งหมดนี้เขาไม่โดดเดี่ยวแล้วเขามีคู่แล้ว
อุ้ยตาย
นี่เขามีคู่แล้ว
เราอยากรู้เรื่องนี้กันหมดเลยค่ะ
แต่ละคนคบใครอะไรยังไงบ้างครับบอกได้เลยบอก
แต่ละคนคบใครยังไง
เราเป็นพิธีกรตรง
พี่เอกกี้ทำไมต้องทำหน้าเขิน
ๆคบใครก็ว่ากันไป
ทำไมต้องทำหน้าเขินแอบชอบใครหรือเปล่า
ถามว่าเจาะลึกมากเลยแต่ละคนคบใครบอกเลย
เอาอย่างนี้เขาถามทุกคนยกเว้นพี่เอกกี้พอรู้ว่าพี่เอกกี้กำลังเดทกับเอลซ่าอยู่อันนั้นไม่มีใครสนใจ
คนบ้าแล้วนั่นแหละ
ถามเลยดีกว่า
ใครจะตอบก่อน
เอาใครก่อนดี
จริงเหรอ
จริงเหรอคะ
เอาพี่โสดแล้วเหรอ
สนใจให้ทองคนแก่แล้วก็คบกับเขาไหมคะ
ทำไมต้องเลิก
ก็ได้นะเดี๋ยวคุยกันหลัง
ว้ายเห็นแล้วอยากจะได้ผมตรงให้
หวีก็ได้พี่
หวีนะสางตื่นเช้ามาสางหัวให้
แล้วใครยังไม่โสด
นี่
สามคน
ไป
พี่เนมพี่ไป
ครับ
คบใคร
แฟน
ไอ้คนทั่วไปครับ
ชื่ออะไรชื่ออะไร
คนทั่วไปรู้ว่าคนทั่วไป
ชื่ออะไรบอกเข้าไป
ชื่อโบครับ
ต้องพูดชื่อด้วยเพราะเวลาเราไปต่างจังหวัดอย่างเงี้ย
โบก็เขาทำอะไรเขาทำอะไรอาชีพอะไรขายอะไร
ไม่ได้ขาย
ไม่ได้ขาย
ดูแลเราอย่างงี้เหรอ
ไม่เป็นทำอาชีพปกติเนี่ยแหละครับ ไม่ได้อยู่ในวงการไม่ได้อะไร
เขาไหม
เราไปดัดผมให้พี่เขาดีกว่า
เราอยากรู้คนนี้ดีกว่าถามพี่เนมดีกว่า
พี่เนี่ย S&P รวยมาก
ใครอยู่
ขายอยากได้บัตรรถ
อยากใครอยู่คะพี่เนมได้ข่าวว่า
มีน้องคนหนึ่งครับผม
ใครอะคะชื่ออะไรบอกได้ปะ
บอกชื่อด้วยครับต้องบอกชื่ออะไร
จริงเหรอครับ
ตัวสัญญาก่อนก็ได้
เอาเป็นว่าอยู่นอกวงการหรือ
อยู่นอกวงการอยู่นอกวงการ
นอกวงการ
ชื่ออะไรพี่ชื่ออะไร
ตัวสัญญาก็พอ
สอนยอด
เด็กถามเขาตอบอยู่แล้วแหละชื่ออะไรพี่
จอจาน
จอจานคุณจิติมา
เฮ้ยนักข่าวเหรอ
คุณจิติมา คุณจิติมา
โอ้ใช่แล้ว
ดาวจุ๋ม
จุ๋มนั่นเมียป่าเทพเนี่ยของเมียป่าเทพเลิกมาพวกพี่เหรอ
ระวังนะเดี๋ยวแขกเดินออกจากรายการเลยนะเอาแล้ว
คุณ
นาที
คุณนาที
จะบอกเราไหมอ่ะ
คุณนาทีตาแดงเชียว
พี่นาทีมีข่าวว่า
ตอนนี้เราก็ดู
ซุ่มคบกับแอรินอยู่ดีจริงไม่จริงคะคุยกันอยู่จริงปะ
เป็นเพื่อนครับ
เน่เป็นเพื่อนกันอยู่
เราก็ดูไม่ออกแล้วว่าเขาหน้าโกรธหรือหน้า
เนี่ยเขาชอบโกหกตาเขาแม้แต่ตาเขาเลยยังมองไม่เห็นเลยอะว่าเขาโกหกหรือพูดจริง
จริงนี่
ไม่แต่ว่าคุยกันแบบไหนอะคุยกันแบบเพื่อนหรือว่าคุยกันแบบ
คุยกันแบบโอกาสกับบี้หรือเปล่าอะไร
โอ้ยอย่าให้พูด
คุกกี้กับบี้คุยกันยังไงคุกกี้กับบี้คุยกันยังไงคุกกี้
ผมว่าประมาณนั้น
อ๋อประมาณนั้น
เพื่อนเพื่อน confirm
ประมาณนั้น
มี Good morning อะไรอย่างงี้เนาะ Good night
Good night เนาะบ๊ายบายเนาะก็รอดูต่อไปละกัน
ใช่แล้วนะฮะ
ยังไงก็ให้ฝากผลงานหน่อยค่ะ
สามารถดูมิวสิกวิดีโอได้ที่ไหนยังไงเออ
ครับผมตอนนี้มิวสิกวิดีโอเพลงโดดเดี่ยวด้วยกันก็มีแล้วนะครับ สามารถชมได้ใน YouTube นะครับผม YouTube Channel ก็เพลงนี้ก็เป็นเพลงที่พวกเราตั้งใจทำกันมาเป็นเพลงแบบแตกต่างจากเพลงอื่นๆของ Getsunova เป็นเพลงที่สนุกแล้วก็สดใสแล้วก็เป็นเพลงที่มีแง่บวกนะครับ อยากให้ทุกคนมาลองฟังดูแล้วมาสนุกไปด้วยกันโดดเดี่ยวด้วยกันกับพวกเราครับผม
ใช่ แต่ว่าจังหวะแน่นมากเลยนะ
ใช่ แล้วก็ดาวน์โหลดเพลงได้ง่ายๆเลยนะฮะ ที่ดอกจัน 1 2 3 0 1 2 8 นาทีละ 5 บาท ไม่รวมดาวน์โหลดนะฮะ หรือที่ iTunes แล้วก็ KKBOX ครับ
คลิปจบแล้วครับ ตอนนี้คุณสามารถที่จะกดปุ่ม subscribe ตรงนี้ เพื่อจะดูคลิปอีกมากมายใน WoodyTalk Channel ครับ
กดเลยค่ะ
กดเลย
อ้าว
อ่ะเขายังไม่
นั่งมองหน้าทำไมคะทำไมไม่กดอะคะ
กดตรงนี้
กดเลยครับ
เอาแจ็ค
เออ กดดิ ไม่กดก็ปิดเครื่องไปเลย
อ้าวไม่กดห้าม
ไม่เอาไม่เอา
กดเดี๋ยวนี้เลย
จะไปง้อเขาทำไมอะ
กดเดี๋ยว
ไปดูรายการอื่นไป
เอาไม่เอา กดเถอะ
ไล่ออกเลยคนเนี้ยกดเลยค่ะ
กดก็ได้อะ
อ่ะงั้นกดกดอ่ะกด